สวัสดีพี่น้องที่กำลังรับชมนะครับ สวัสดีทุกๆคนที่เข้ามารับชมนะครับตอนนี้แอดคำรณละพันนะครับแอดคำรณหวยเด็ดนำโชค นะก็จะนำเลขสูตรบนล่างนะครับถือว่าเป็นสูตรกลางๆนะครับเอามาฝากกับทุกคนที่ชอบหวยชอบเลขนะครับชอบเบอร์กัน นำมาฝากให้กับนะพี่น้องทุกๆคนนะครับปีหกสี่นะครับอันนี้ก็ เอามาฝากเป็นงวดประจำวันที่สองพฤษภาคมนะครับวันที่สองพฤษภาคมก็คำนวณย้อนหลังไปประมาณสักห้างวด นะครับจะได้เลขวิ่งอยู่สองตัวมาตัวหนึ่งนะครับสองตัวมาตัวหนึ่ง นะเป็นเลขบนเลขล่างไม่จัดหลักนะครับอันนี้มาได้ทั้งบนและล่างนะครับเป็นสองตัวมาตัวหนึ่ง เอามาฝากพี่น้องสมาชิกนะครับนะท่านใดที่ชอบตัวเลขนะครับท่านใดที่ ชื่นชอบแนวทางเลขเด่นเลขเด็ดนะครับเลขสูตรการคำนวณก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์นะครับกด Subscribe อ่า YouTube หวยเด็ดนำโชคของแอดคำรณนะครับเดี๋ยวจะนำมาฝากเรื่อยๆนะวันนี้ก็ถือว่าเป็นการเอา นาเลขการคำนวณนะครับกลางๆถือว่าเป็นเบสิกของการคำนวณมาฝากนะครับแต่ถ้ามันเข้า นะมันก็มีคุณประโยชน์มหาศาลสำหรับคนที่เอาไปซื้อไปเสี่ยงไปเล่นนะครับ นะครับสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นปฐมฤกษ์นะครับที่จะนำเลขสูตรมาแบ่งปันเพราะว่าการคำนวณนั้นมันมีเทคนิคมีวิธีการนะครับมีหลากหลายสูตร นะอาจจะซ้ำกันบ้างหรือว่าอาจจะไม่ซ้ำกันนะครับแต่ว่าถ้าเลขมันออก ตัวใดตัวหนึ่งนะครับเลขที่ถูกมันมีตัวเดียวเท่านั้นนะครับคือเลขที่มันตรงกันกับที่กองสลากออกเพราะฉะนั้น นะการคำนวณก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งที่จะทำให้เรานะเห็นพิกัดของตัวเลขนะครับสำหรับการคำนวณนั้นก็ไม่ยากครับนะดูจากฐานเลขก็ใช้เลขสามตัวบนนะครับ นะเอาหลักหน่วยมาบวกกับเลขห้าเป็นเลขยืนนะครับก็จะได้ ผลลัพธ์ออกมาแล้วก็บวกอีกหนึ่งนะครับก็นับมาอีกเก้าหนึ่งอันนี้เป็นวิธีการง่ายๆ นะครับอย่างเช่นงวดที่ออกสามตัวบนสามศูนย์เจ็ดแล้วก็เจ็ดมาบวกกับห้าเป็นเลขยืน นะครับห้ากับเจ็ดได้สิบสองแล้วก็หลักหน่วยคือสองนำมาตั้งเอาสองไปบวกกับหนึ่งได้กับสามนะครับเป็นการก้าวไปข้างหน้าอีกหนึ่งก้าว นะได้สองมันก็จะได้เลขวิ่งนะครับสองตัวมาหนึ่งตัวนะครับแบบนี้ นะก็ทำไปประมาณสักห้างวดนะครับมันก็เข้าทุกงวด นะจนมาถึงงวดล่าสุดนะครับเจ็ดแปดเจ็ดห้าหกมันก็ไปลงล่างนะครับได้ทั้งห้าทั้งหกวันนี้ นะเราก็ <coughs> นะทำมาเรื่อยๆนะครับจนมาถึงนะงวดต่อไปคือวันที่ สองพฤษภาคมหกสี่นะครับวันนี้ นะหวยเด็ดนำโชคโดย นะครับแอดคำรณเอามาฝากนะครับอันนี้ยังเป็นเลขสูตรแบบกลางๆนะครับเป็นเลขรวม นะครับเป็นเลขสูตรการคำนวณเลขรวมนะครับนะไม่จัดหลักไม่ระบุหลักนะครับ นะอาจจะมาหลักสิบอาจจะมาหลักร้อยหรือว่าอาจจะมาหลักหน่วยแต่วันนี้ก็ นะถือว่าเป็นเลขวิ่งก็แล้วกันนะครับถือว่าเป็นเลขวิ่งนะครับเดี๋ยว นะวันหลังก็จะมาเน้นนะครับวันหลังจะมาเน้นบนนะวันหลังจะมาเน้นล่างให้ นะครับสำหรับวันนี้ก็นะเอาวิธีการคำนวณแบบรวมๆมาฝากพี่น้องสมาชิก นะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ชอบตัวเลขนะครับให้ดูเป็นแนวทาง นะครับจะหลุดหรือว่าจะเข้าต่อไปก็ นำมาร่วมลุ้นนะครับเป็นสักขีพยานในเลขสูตรนะเพราะว่าเลขอันนี้มาจากสูตรครับไม่มีใคร อ่าไม่มีใครที่จะไปกำหนดกฎเกณฑ์นะครับนอกจากว่านะฐานเลขมันมาจากสูตรแบบนี้ นะครับนะเอาหลักหน่วยนะครับมาบวกกับเลขยืนห้า นะครับทุกครั้งทุกงวดนะครับทุกครั้งทุกงวด เราก็สมมุติถ้ามันเข้าประจำเราก็ทำไปเรื่อยแต่ถ้ามันหลุดเราก็เบรกไว้ก่อนนะครับ นะเพราะว่าเลขสูตรเนี่ยมันจะอาจจะมีเข้าบ้างอาจจะมีหลุดบ้างนะครับนะเพราะว่ามันไม่ใช่หลักคณิตศาสตร์โดยตรง นะครับเป็นเพียงแค่การหา หาพิกัดนะครับเป็นการหาพิกัดเป็นการหาโฟกัสของตัวเลขนะครับเพื่อให้มีความใกล้เคียงหรือถูกต้อง นะกับการออกรางวัลเท่านั้นนะครับ นะวันนี้ก็เอามาฝากนะครับยังไงก็ดูคร่าวๆนะครับนะเป็นการเอาเลขสามตัวบนเอาหลักหน่วยมาบวกกับเลขยืน นะครับได้จำนวนเท่าไหร่เป็นผลลัพธ์แล้วก็เอาไปบวกกับหนึ่งแล้วก็เก้าไปข้างหน้าอีกหนึ่ง เก้า นะครับก็จะได้เลขวิ่งสองตัวนะครับนะอันนี้ก็ นะดูกันง่ายๆนะครับขอให้สังเกตเอานะครับสังเกตเอา นะวันที่สองพฤษภาคมหกสี่นี่ได้เลขวิ่งอยู่สองตัวคือสองกับสามนะครับ นะได้เลขวิ่งสองตัวคือสองกับสามนะครับนะมี เลขสองกับเลขสามเป็นเลขเด่นนะครับอาจจะมาบนก็ได้อาจจะมาล่างก็ได้นะครับอันนี้เป็นเลขที่มาจากการคำนวณเลขสูตร นะครับเดี๋ยวอีกหลายวันเราไปหาสูตรอื่นมาร่วม นะในการตัดสินว่าเลขสองตัวนี้สองกับสามมันจะมาบนหรือจะมาล่างนะครับมันจะไปชนกับเลขอะไรบ้าง อ่าหรือว่ามันจะมีสูตรไหนที่มันจะมีเลขตรงกันนะครับมันจะมีสูตรไหนที่ นะเลขมันมาตรงกันกับสองกับสามนะครับนะเราก็ไปเน้นสูตรบนเป็นเลขบนเป็นเน้นสูตรล่างเป็นเลขล่าง นะถ้าสองไปชนกับล่างเราก็เน้นล่างถ้าสองไปชนกับบนเราก็เน้นบนนะครับอันนี้เป็นเป็นสูตรกลางๆก่อนนะครับสำหรับวันนี้ เราเอามาฝากให้กับนะทุกๆคนนะครับที่ชื่นชอบเลขหวย นะครับยังไงก็เอาไปจัดสรรลอตเตอรี่นะครับเอาไปจัดสรรแนวทางรัฐบาล นะวันที่สองพฤษภาคมนะครับ <coughs> นะครับวันที่สองพฤษภาคม อันนี้ถือว่าเป็นแนวทางนะครับนะวิธีการคำนวณง่ายๆครับวิธีการคำนวณง่ายๆถือว่าเป็นสูตรเบสิก นะครับนะงวดที่ออกหกศูนย์สามสามเก้านะครับอันนี้ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างคือสาม นะครับงวดที่ออกห้าสามแปดเจ็ดสามก็เข้าแปดเป็นบนนะครับเป็นหลักหน่วย แล้วก็งวดที่ออกสี่สองสองมันเบิ้ลนะครับสี่สองสองหนึ่งเก้าก็เข้าสี่นะครับมาหลักร้อย แล้วก็งวดที่ออกสองเจ็ดศูนย์ศูนย์ห้านี่เข้าเจ็ดนะครับผมนะอันนี้มาหลักสิบ อ่ามันจะมาหลักไหนก็คนที่ชอบวิ่งคนที่ นะชอบวิ่งก็จะ ได้รับโชคไปนะครับ ส่วนถ้ามาหลักสิบถ้ามาหลักร้อยอาจจะมาบนมาล่างคนเล่นเลขเขาย่อมเล่นเป็นนะครับอ่า นะเขาอาจจะซื้อตรงอาจจะซื้อกลับอาจจะซื้อบนอาจจะซื้อล่างแต่ถ้าเลขมันไม่เยอะเขาอาจจะเน้นนะครับมันก็อาจจะโชคดีไป นะครับแล้วก็งวดเมื่อกี้นี่ได้นะครับออกเจ็ดแปดเจ็ดแล้วก็ ห้าหกนะครับมันก็เข้าทั้งห้าทั้งหกนะครับ ส่วนงวดหน้านะว่าครับวันที่สอง นะครับวันที่สองพฤษภาคมนี่ได้สองกับสามนะครับเราก็มาร่วมลุ้นกัน นะที่จริงผมก็เคยคำนวณมาหลายปีนะครับแต่ว่า นะมันจะ ยากหน่อยก็วิธีการจับเลขให้มันได้คู่กันนะครับมันหาเลขสูตรอื่นมาประกอบนี่มันจะยากหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรถือว่ามันเป็นนะเป็นแนวทางครับ อันนี้ถือว่าเป็นแนวทางมันยังมีเป็นร้อยร้อยสูตรในการที่จะเอามานะครับเอามา มาแบ่งปันนะครับสำหรับคนที่ นะชอบตัวเลขนะครับยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเลขนั้นมีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดา นะครับเพราะฉะนั้นวันที่สองพฤษภาคมหกสี่นะครับเป็นงวดหน้า นะเราก็มาร่วมนะเป็นสักขีพยานกันว่าระหว่างสองกับสามนี่มันจะมาหรือไม่หรือว่ามันจะหลุด แต่ถ้ามันเดินดีนะครับเราก็นะไปบุกกันต่อ แต่ถ้ามันอ่ามันไม่ไปต่อเราก็หยุดสังเกตการนะครับประมาณนั้น นะครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตาม นะครับ YouTube หวยเด็ดนำโชคของแอดคำรณนะครับ นะเป็นเพื่อนกันนะครับร่วมคิดตัวเลขร่วมดูตัวเลขร่วมเชียร์ตัวเลขนะครับ นะไว้แบ่งปันเป็นแนวทางให้กับนะทุกๆคนนะครับที่ นะชอบเสี่ยงโชคลอตเตอรี่นะครับนะมีความฝันมีความหวังลึกๆนะครับกับรางวัลที่หนึ่งนะครับนะเพราะฉะนั้นเลขย้อนหลังไปนี่หกงวดห้างวดเนี่ยมันเข้าหมดนะครับ นะห้างวดเนี่ยมันเข้านะครับโดยมากมันจะมาอยู่ฝั่งขวานะมันจะมาอยู่ฝั่งนี้ฝั่งขวาที่เราดู นะครับหรือว่าฝั่งซ้ายหน้ากระดาษนะครับเราก็ เดี๋ยวจะหาสูตรอื่นนะครับนะมาเป็นตัวยืนอีกทีหนึ่งเพื่อจะได้ นะย้ำว่า นะเลขมันจะออกฝั่งไหนนะครับสำหรับงวดวันที่สองพฤษภาคมหน้านี้เด่นสองกับสามนะครับ นะครับเด่นสองกับสามนะสังเกตฝั่งที่มันออกมันจะมาฝั่งนี้นะครับนะสมมุติถ้าเรารูดตัวเดียวเราวิ่งตัวเดียว นั่นก็คือต้องไปเน้นสามเพราะว่าเลขมันจะมาฝั่งนี้นะครับมันจะมาฝั่งนี้ นะครับนะสังเกตกันง่ายๆนะครับผม นะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับหวยเด็ดนำโชคนะครับ YouTube หวยเด็ดนำโชคของแอดคำรณนะครับ จะเอามาฝากพี่น้องสมาชิกเรื่อยๆนะครับเพื่อเป็นแนวทางสำหรับหวยรัฐบาลไทย นะครับแนวทางในการคัดสรรจัดสรรลอตเตอรี่นะครับนะฝากไว้เป็นแนวทาง นะครับ นะบุญมีวาสนามีบุญส่งวาสนาส่งก็ นะก็มีโชคนะครับกับตัวเลขนะวันนี้เอามาฝากแล้วนะครับสำหรับเป็นเลขสูตรการคำนวณฐานการคำนวณง่ายๆนะครับทำเองได้เอง เดี๋ยวแอดคำรณนะครับจะนำมาฝากให้กับนะทุกๆท่านนะครับ ยังไงถ้าสูตรนี้ไปตรงกับท่านใดก็นะครับกราบประทานโทษเพราะว่า ก็จะคิดอาจจะมาจากความทรงจำเก่าๆอาจจะมาจากการคิด ที่เรียกหาวิธีการที่มันไปตรงกับเลขที่มันจะออกไปเรื่อยๆนะครับนะก็เลยเอามาลง นะเพราะฉะนั้นก็เป็นสักขีพยานกันนะครับวันที่สองพฤษภาเด่นสองกับสามนะครับผมสำหรับเลขวิ่ง ไม่จัดหลักนะครับไม่จัดหลักทั้งบนและล่างนะครับเดี๋ยว คลิปหน้าวิดีโอหน้าก็จะมาลุ้นกันนะครับเดี๋ยวจะเอาแนวทาง มาฟันล่างนะครับมาฟันบนนะครับสำหรับวันนี้ก็นะเอาสูตรกลางๆเป็นบนเป็นล่างมาฝากกันนะครับ นะงวดวันที่สองพฤษภาคมเด่นสองกับสาม นะขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับขอบคุณสำหรับการกดติดตามนะครับ ยังไงก็ขอให้พี่น้องทุกคนโชคดีมีชัยนะครับสวัสดีครับ